สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาพบกันในคลิปที่2แล้วนะคะ คุณครูจะสอนเรื่องตัวการันต่อนะลูกนะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจเรื่องตัวการันมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูมีผู้รู้นะคะ จะมาอธิบายเรื่องตัวการันให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยค่ะ
เครื่องหมายที่น้องๆเห็นก็คือไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันครับ ตัวอักษรที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับนั้นสามารถแบ่งได้เป็น3ลักษณะคือกำกับพยัญชนะตัวเดียวกำกับพยัญชนะหลายตัวและกำกับพยัญชนะและสระเรามาดูตัวอย่างของแต่ละลักษณะกันนะครับเริ่มจากกำกับพยัญชนะตัวเดียวเช่นอนุรักษ์ เถาวัลย์ อุดมสมบูรณ์ หนังสือพิมพ์ หอยสัง เรามารู้จักกับลักษณะของพยัญชนะที่มีตัวการันกำกับพยัญชนะ2ตัว เรามาดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยครับ ต้นจันทร์ รูปลักษณ์ พระลักษณ์หรือพระลักษณ์ วันจันทร์ วิทยาศาสตร์ สุราษฎร์ธานีเรามาดูลักษณะของพยัญชนะที่มีตัวการันกำกับพยัญชนะและสระจากตัวอย่างคำต่อไปนี้กันนะครับ บริสุทธิ์ พืชพันธุ์ รามเกียรติ์ โพ ยานัท
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
หลังจากที่น้องๆได้รู้จักกับลักษณะของพยัญชนะที่มีตัวการันกันแล้วเรามาทำกิจกรรมกันนะครับ โดยการให้น้องๆเติมพยัญชนะที่มีตัวการันลงในช่องว่างให้ถูกต้อง คำว่าโพเขียนด้วยพยัญชนะทอทงสระอิและตัวการัน คำว่ารูปลักษณ์เขียนด้วยพยัญชนะสฤษีนอเนนและตัวการัน คำว่า หนังสือพิมพ์ เขียนด้วยพยัญชนะพอพานและตัวการันต์ คำว่าพืชพันธุ์ เขียนด้วยพยัญชนะทอทงสระอุและตัวการันต์ คำว่ารามเกียรติ์เขียนด้วยพยัญชนะตอเต่าสระอิและตัวการันต์
หลังจากที่เราเรียนเนื้อหากันมาทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะลูก แบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องทำมาดูกันเลยนะคะ มีอะไรบ้าง เรามาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 80 นะคะ คำสั่งนะลูก นำตัวการันที่กำหนดเติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เขาจะมีตัวการันมาให้นะคะ นักเรียนเลือกไปเติมนะลูก เช่นข้อที่ 1 หนังสือพิมพ์ คำว่าพิมพ์เนี่ยเราต้องไปเลือกตัวการันข้างบนมาเติม ก็คือเราเลือกพอพานการันมาใส่นะคะ ข้อ 2 คำว่าประสงค์ นักเรียนก็ไปเลือกตัวการันข้างบนมาเติมนะลูก ก็คือตัวคอควายนะคะ ต่อไปหน้าที่ 82 คำสั่งก็คือเติมตัวการันลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 ก็ให้คำว่าเมามานะคะ นักเรียนต้องไปเติมให้ตรงกับรูปภาพก็คือคำว่าเมา นักเรียนก็เอาสอเสือการันใส่ลงไปลูก ข้อที่ 2 ราชสีห์หลังคำว่าสี นักเรียนจะต้องเติมหอหีบการันลงไปนะคะ ข้อที่เหลือนักเรียนก็ไปทำต่อนะคะลูก หลังจากที่นักเรียนเรียนเนื้อหาไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนไปทบทวนเนื้อหานะคะ เพิ่มเติม เพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจเรื่องตัวการันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะลูก สวัสดีค่ะ